ครับ สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ จิตรขุนทดครับ กัปตันทีมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ ความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์รอบแชมเปี้ยนลีกแล้วครับ เพราะน้องๆทุกคนก็ทั้งทีมงานสตาฟโค้ชผู้บริหารก็ ทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ในการฝึกซ้อมเราก็ ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ ทำการบ้านคู่ต่อสู้มา ระดับหนึ่งแล้วครับ ก็เคยตอน T4 ขึ้นมา T3 ครับ ตอนนั้นก็มี นครปฐมกับขอนแก่นที่ขึ้นมา ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็นอร์ทตามมาเป็นอันดับสามครับ ก็มีประสบการณ์มาแล้ว ครั้งหนึ่งครับ ก็คงบอกน้องๆที่ที่ยังใหม่แชมเปี้ยนลีกมันเป็นเป็นฟุตบอลที่ ทัวร์นาเมนต์สั้นๆที่ที่ที่จะจะพลาดพลาดไม่ได้ใครพลาดก่อนก็ค่อนข้างที่จะแมตต์ต่อไปก็จะเป็นงานหนักก็อยากให้ทุกคนเล่นด้วยความ มีสมาธิมี สติมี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 ความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการพลาดพลั้งก่อนเพื่อเราจะแบบยืดยืดระยะ ดูโมเมนตัมแมตต์ต่อแมตต์ไปครับ ก็ในวงการฟุตบอลก็ถ้ายัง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 เล่นไหวหรือมีมีมีทีมยังต้องการให้เราช่วยใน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  ในฐานะนักเตะก็ก็พร้อมที่ที่จะจะเล่นครับเพราะว่าก็ยัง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 หลงใหลยังยังชอบเพราะว่าเล่นมาก็ยัง ยังชอบอยู่ครับยังยังไหวอยู่ก็ก็ถ้าสโมสรให้โอกาสเล่นต่อก็ก็คงจะเล่นต่อไปก่อนครับแล้วก็บวกกับ อบรมไลเซนส์พร้อมไปด้วยครับก็มองมองไว้ก็ดูดูช่วยช่วยก็ก็ศึกก็ส่วนใหญ่ก็ดูงานที่ก็เนี่ยครับช่วยโค้ชแบงก์ก็ที่เป็นเป็นเพื่อนกันก็คอยให้คำปรึกษาบ้างเล็กๆน้อยๆใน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 สิ่งที่เราเรามีหรือแชร์แชร์ในสิ่งที่เราในในในบางทีน้องๆอาจจะไม่สามารถสื่อสารถึงโค้ชได้เราก็จะคอยจะเป็นสะพานคอยเชื่อมคอยอะไรเราก็คอยดู รูปแบบการฝึกซ้อมของโค้ชแล้วก็มามาช่วยโค้ชระดับหนึ่งครับครับแล้วก็ในฐานะนักฟุตบอลก็ไปช่วยน้องบอกน้องสื่อสารกับน้องอีกทีครับน้องๆส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยของของนอร์ทกรุงเทพทั้งหมดครับก็อายุประมาณ สิบแปดก็มีครับเด็กเด็กปีหนึ่งแล้วก็จนถึงปีสี่ก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้ครับ ก็ส่วนตัวผมก็ ก็ดีนะครับก็เป็นโควิดก็เราจะดูแลร่างกายตัวเองมากขึ้นก็ไม่ไม่ไม่ออกไปไหนที่แบบเป็นที่ที่มันแบบชุมชนอะไรก็ก็จะดูแลตัวเองอยู่แต่บ้านก็สนามบอล แล้วก็น้องๆก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หอพักกันอยู่แล้วครับก็ คิดว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราแบบไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตข้างนอกเยอะแยะเกินไปครับ ผมว่า เด็กๆสมัยนี้มีโอกาสมากกว่าสมัยสมัยรุ่นรุ่นรุ่นผมครับมี academy มี มีสโมสรใหญ่ๆมีมีมีเงินเดือนที่ที่ที่ สูงขึ้นเป็นน้ำเป็นเนื้อสามารถแบบใครเก็บได้ก็เก็บสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่แต่แตกแตกต่างกับสมัยก่อนที่ต้องอาศัยอาศัยใจอาศัย ความ ความชอบจริงๆครับซึ่งเงินเดือนก็ไม่สูงมากก็ก็ฝากน้องๆว่าอย่าอย่าหลงระเริงกับไอ้สิ่งที่มันได้มาง่ายๆอยากให้พัฒนาตั้งใจซึ่งตอนนี้มันก็มีพี่ๆที่ทำให้เห็นว่าไปเจลีกได้ไปยุโรปได้มันมันสามารถทำให้เรา สร้างเนื้อสร้างตัวกอบโกยเงินทองได้มหาศาลครับถ้าเราตั้งใจจริงก็ก็สามารถทำได้ครับก็ฝากถึงแฟนฟุตบอล ทีมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับก็ช่วงนี้ก็เป็นเตะแบบปิดก็อยากให้ส่งส่งแรงใจแรงเชียร์ผ่านทางอาจจะมีไลฟ์สดอะไรก็อย่างเงี้ยก็คือส่งส่งแรงใจมาช่วยกันแบบ เพื่อผลักดันให้ทีมของเราซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นทีมมหาวิทยาลัยนักศึกษาจริงๆที่ที่ลงสร้างผลงานกันก็ ฝากติดตามชมติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ